ภันเตภควาข้าพระองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ขอทูลอาราธนาพระบารมีองค์เสด็จพระชินสีห์ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีเสด็จพ่อองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน เสด็จพ่อองค์ปัจจุบันเป็นที่สุด ลูกขอทูลอาราธนาพระบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมและเทวดานางฟ้าทั้งหลาย มีท่านปู่สัมปดีพรหมท่านปู่พระอินทร์ท่านย่าท่านลุงพญายมท่านลุงนายบัญชี ท่านลุงท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินตกะแล้วก็บริวารทั้งหลาย ขอเหล่าพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาเลื่อมใส พากันตั้งใจเจริญ พระปริตติธรรม ยังประโยชน์แต่ชนทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตายกันโดยทั่วหน้า จงมีความรักและความเมตตาปราณียินดีเอ็นดูซึ่งกันและกันจงอย่าได้เบียดเบียนต่อกันและกันทั้งมนุษย์และก็อมนุษย์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายก็ดีอมนุษย์ทั้งหลายก็ดีจงพากันยินดีในโมทนาในกุศลบุญญาราศีแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยอำนาจพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพ ขอแผ่นดินอันเป็นสยามประเทศนี้จงมีความบริบูรณ์สมบูรณ์ สิ่งใดที่จงปรากฏก็จงปรากฏเพื่อความบริบูรณ์สมบูรณ์สิ่งใดที่จะเป็น สิ่งที่ทำลาย อันเป็นพานทั้งหลายก็ดีและอมงคลทั้งหลายก็ดีสิ่งนั้นจงได้มาปรากฏ เพื่อทำลายสิ่งที่เป็นอมงคลทั้งหลายและสิ่งที่เป็นพานทั้งหลาย ขอแผ่นดินสยามประเทศจงเจริญรุ่งเรือง ยังประโยชน์ให้หมู่คนทั้งหลายที่เกิดแล้วก็ดีจะมาเกิดก็ตามทีจงเจริญในเขตพระพุทธศาสนาจนครบ 5,000 ปี และขอความสวัสดีอันเป็นมงคลทั้งหลายที่เธอทุกคนได้กล่าวถ้อยคำ อันเป็นการเจริญ ด้วยพุทธคาถาธรรมคาถาและสังฆคาถาอันเป็นสัจวาจานี้แล จงมีผลแก่เธอทุกคน จงมีผลกับบุคคลที่เป็นที่รักของเธอทุกคน จงมีผลกับสถานที่ที่เธออยู่ทุกคน จงมีผลกับสถานที่เธอทำมาหาเลี้ยงชีพของเธอทุกคน จงยังประโยชน์ให้เธอและสิ่งที่เธอปรารถนาจงสนิทเป็นผลปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งปวง อันกล่าวมาว่าทุกข์ก็ดีอันมีสรรพทุกข์ทั้งหลายสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพอันตรายใดๆจงอย่าได้มาปะทะหรือก้ำกายประทุษร้ายเธอทั้งทางกายและวาจาและใจและกใจ ตั้งแต่ ตะวันขึ้นจนตะวันตกดินจนถึงตะวันขึ้นใหม่ ไม่ว่ากาละเวลาอันใดที่ยังมีวิสัยอุบัติในความทรงตัวเป็นมนุษย์อยู่ ขอสิ่งที่เป็นอมงคลทั้งปวงจงอย่าได้กล้ำกายมาประทุษร้ายเธอทั้งปวงจงเป็นผู้ที่แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหมด จงสำเร็จเป็นผลตามความปรารถนาอันมีสิริและวรรณะ ยังประโยชน์ต่อการบรรลุมรรคผลที่เธอทุกคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อหวังความเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา จงสำเร็จได้เป็นผลตามความปรารถนาของเธอนับแต่นี้จนกว่า เท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ